อันดับแรกนะคะ การขอ คิว อาร์ Code กลุ่มนะคะ ทางเครือข่ายนะคะ สามารถขอ คิว อาร์ Code นะคะ ผ่าน Facebook Fanpage Trainflix Thailand นะคะ ก็เดี๋ยวอุ๋ยเอาตัว นะคะ ก็คือเป็นเพจนี้นะคะ ทุกท่าน นะคะ ก็คือสามารถเข้าไปในเพจ Facebook นี้นะคะ แล้วก็ inbox นะคะ เข้าไปแล้วก็แจ้ง ตัวชื่อเครือข่ายนะคะ ตัวโรงเรียนก็คือหนึ่งโรงเรียนจะมีหลายเครือข่ายก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ Model Teacher ถ้าในแต่ละโรงเรียนนะคะ มี Model Teacher หลายคนก็ต้องสร้างกลุ่มแยกนะคะ จะอยู่คนละกลุ่มกัน ให้ยึด Model Teacher เป็นหลักนะคะ ก็คือแจ้งว่าขอ คิว อาร์ Code กลุ่มนะคะ แล้วเราจะส่งตัวแบบฟอร์มเพื่อขอ คิว อาร์ Code ให้ท่านก็สามารถกรอกข้อมูลแล้วเราอ่ะจะส่ง คิว อาร์ Code อะค่ะผ่านอีเมลที่ท่านกรอกมานะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดในการขอ คิว อาร์ Code นะคะ ก็คือตัวอีเมลนะคะที่ท่านกรอกลงทะเบียนมานะคะ รบกวนให้เป็นอีเมลที่ท่านใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะคะ ยังจำ password เข้าอีเมลได้ login เข้าไปเพื่อ เข้าไปดูข้อความในอีเมลได้ อันนี้คือสำคัญสุดนะคะในการติดต่อประสานงานนะคะ หรือถ้าท่านจะ แคปหน้าจอนะคะ คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ ก็คือเป็น คิว อาร์ Code ที่สามารถขอตัว คิว อาร์ Code รายกลุ่มได้นะคะ เพื่อจะเป็นเป็น คิว อาร์ Code แบบฟอร์มลงทะเบียนนะคะ เพื่อขอรับ คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ก็ได้นะคะ เราจะเริ่มแจก คิว อาร์ Code นะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อ Model Teacher นะคะ ได้รับ คิว อาร์ Code นะคะ ในอีเมลแล้วนะคะ ก็สามารถส่ง คิว อาร์ Code นี้นะคะ เชิญนะคะ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มอะค่ะ เข้ากลุ่ม ไลน์ นะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างตามรูปนี้นะคะ ก็คือจะมีชื่อเครือข่ายนะคะ ก็ชื่อเครือข่ายท่านก็กรอกไปในแบบฟอร์มนะคะ เราจะตั้งชื่อเครือข่ายตามที่ท่านแจ้งมานะคะ เสร็จแล้วสมาชิกที่จะเข้าเครือข่ายนี้เข้ากลุ่มนี้มีสมาชิกมีท่านไหนบ้าง ท่านก็ส่ง คิว อาร์ Code อะค่ะไปให้นะคะ พอท่านเช็คว่าทุกคนนะคะ เข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านพิมพ์รหัส เครือข่าย โดยรหัสเครือข่ายเราจะแจ้งไปในอีเมลที่ส่ง คิว อาร์ Code ไปให้นะคะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ รหัสเครือข่ายคือ พี แอล ซี ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีตัวลักษณะเมนูนะคะขึ้นมา สมาชิกทุกคนต้องกดลงทะเบียนเป็นสมาชิกของกลุ่มนะคะ โดยที่ในแบบฟอร์มนั้นก็คือจะให้กรอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ให้กรอก หน้าที่รับผิดชอบในกลุ่มนั้น เช่นเป็น Model Teacher เป็น Expert เป็น Buddy เป็นผู้บริหาร เป็น เขตพื้นที่การศึกษานะคะ ก็เราจะได้ทราบว่าสมาชิกในกลุ่มมีกี่คน แล้วแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลนะคะ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ Model Teacher นะคะ จะเป็นคนกดเริ่มศึกษาผมขออนุญาตย้อนกลับไปนะคะ จะเห็นเมนูที่ชื่อนะคะ เริ่มเรียนตอนนี้นะคะ ก็คือสามารถกด Model Teacher จะเป็นคนกดนะคะ ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ พอกดแล้วค่ะ จะมีบทเรียนขึ้นมานะคะ ในบทเรียนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวิดีโอ เอกสารตัวอย่างงานแต่ละบทเรียนนะคะ สมาชิกทุกคนก็สามารถกดดูวิดีโอศึกษา ตัวอย่างงานนะคะ และเอกสารประกอบนะคะ ได้เลยนะคะ คราวนี้นะคะ ลักษณะของเวลาที่เราดูวิดีโอแล้วค่ะ อย่างหมายเลขหนึ่งนะคะ ถ้าสมาชิกท่านไหนดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่าดูแล้วด้วยนะคะ ระบบจะบันทึกว่าสมาชิกแต่ละคนนะคะ ดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ก็สามารถมาตรวจเช็คได้ว่าเผื่อใครตกหล่นไม่ได้ดูวิดีโอ อาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันกับสมาชิกท่านอื่น ก็อาจจะต้องกลับมาดูวิดีโออธิบายก่อนนะคะ เมื่อดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ศึกษาขั้นตอนการทำงานนะคะ เรียบร้อยแล้ว สมาชิกทุกคนสามารถไปปรึกษาหารือกันนะคะ ในลักษณะของการประชุม เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือเขียนเอกสารนะคะ เมื่อเอกสาร final เรียบร้อยนะคะ ได้การรับการยอมรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ Model Teacher จะเป็นคนเดียวที่สามารถกดส่งงานได้นะคะ ก็คือกดปุ่มตรงนี้ค่ะสำหรับ Model Teacher ส่งงานนะคะ เมื่อส่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานจะเข้ามาอยู่ในตัวระบบการส่งงานในในตัวระบบนะคะ มันจะเขียนบอกถ้าส่งแล้วนะคะ ก็คืออย่างแผน พี แอล ซี ส่งแล้ว สมาชิกทุกคนในกลุ่มนะคะ สามารถกดเปิดเพื่อดูแผนนี้ได้นะคะ ถ้าอันไหนที่ยังไม่ส่งก็จะเขียนว่ายังไม่ส่งนะคะ เมื่อส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสามารถทำงานขั้นตอนถัดไปได้เลยทันที อ่านะคะ เพราะนั้นคือถ้า Model Teacher ยังไม่ส่งงานนะคะ เราจะไม่สามารถไปขั้นตอนถัดไปได้นะคะ อย่าง สมมุติว่าอ่ายังไม่ได้ส่งแผน พี แอล ซี นะคะ คุณก็ขึ้นวงรอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่ได้นะคะ ต่อให้ส่งแผน พี แอล ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ บทเรียนของวงรอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อะค่ะ คำแนะนำในการทำงานถึงจะขึ้นมานะคะ แล้วถึงจะเข้าขั้นตอนในการศึกษา เข้าขั้นตอนของการที่จะส่งเอกสารได้นะคะ เช่นเดียวกัน ถ้าวงรอบ หนึ่งจุดหนึ่ง ยังไม่ส่งงาน วงรอบ หนึ่งจุดสอง ก็จะยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือต้องทำแต่ละขั้นตอนแล้วส่งงานแล้วถึงจะขึ้นวงรอบถัดไปได้นะคะ อ่า โอเคค่ะ คราวนี้ค่ะการรับเกียรติบัตรนะคะ ก็เครือข่ายถ้าสมาชิกอะค่ะส่งงานครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถรับเกียรติบัตรได้นะคะ ก็ระบบก็คือจะทำระบบเกียรติบัตรให้อัตโนมัตินะคะ เป็นระบบเป็นเกียรติบัตรแบบออนไลน์นะคะทีนี้ค่ะลักษณะของตัว Model Teacher ค่ะ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะ บริหารจัดการตัวข้อมูลได้นะคะ เพียงผู้เดียวนะคะ เราให้สิทธิ์ Model Teacher เป็นผู้ผู้เดียวนะคะ ตัวชิ้นงานเนี่ยจะถูกเก็บเป็นอย่างระบบนะคะ ก็ถูกเก็บเป็นโฟลเดอร์โดยที่ ในแต่ละโฟลเดอร์นะคะ ก็คือจะเป็นแต่ละวงรอบนะคะ ชิ้นงานก็ถูกเก็บนะคะ อย่างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลักษณะลักษณะของตัว มหาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยบูรพา แล้วก็ทางสพฐนะคะ ก็จะได้รับรายงานนะคะว่าตัวเครือข่ายมีสมาแต่ละเครือข่ายมีสมาชิกกี่คน ส่งงานแต่ละวงรอบเรียบร้อยหรือเปล่า แล้วเอกสารส่งงานนะคะ ก็จะถูกรวบรวมไว้ก็สามารถเป็นร่องรอยในการศึกษาเพื่อที่จะเข้ามาตรวจสอบได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบนะคะที่ทางสมาชิกอะค่ะสามารถ ใช้งานตัวระบบตัวนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คิดว่าทาง ทางทางคุณครูนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็คิดว่าน่าจะใช้งานง่าย เพราะว่าทุกคนก็ใช้ไลน์อยู่แล้วนะคะก็อันนี้ก็ ตัวลักษณะของค่าการใช้งานถ้ามีปัญหานะคะ ลักษณะของการใช้งานมีปัญหาไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามผ่านตัว inbox ของ เพจ Trainflix ได้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยตอบคำถามอยู่ค่ะ นะคะ เมื่อเราทำกิจกรรมผ่านครบถ้วนหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้รับวุฒิบัตรจากระบบอัตโนมัติ นะคะ รวมทั้งเราได้ทำการจัดเก็บข้อมูล ร่องรอยการทำงานทุกอย่างนะคะ ก็คือเราทำเป็นไฟล์นะคะอย่างเป็นระเบียบ